อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะอ่าก็มาพบกันในช่วงตอนบ่ายๆค่ำๆเย็นๆนะครับของวันที่ สิบแปด ธันวาคม หกสิบสาม เนาะตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะครับวันแรกของสัปดาห์ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านนะครับเชฟต้นคนเชียงใหม่นะครับ @ใบไม้นะครับเด่นล่างเทพบันลือแล้วก็จะมีของเลขเด่นบนแอดสิบเก้านะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก็รบกวนทุกทุกท่านนะครับดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับอ่าเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างชายนิรนามนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งล่างแปดเนาะตัวเดียวเน้นๆในงวดนี้นะครับใครที่ชอบอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากวิ่งล่างชายนิรนามด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของสายวิ่งบนล่างอาจารย์สอสุพันธ์พารวยนะครับก็มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาเนาะก็จะมาลงให้เลยนะครับในงวดที่ผ่านมาแอดไม่รู้ว่าเจ้านี้หรือว่าอาจารย์ท่านนี้ให้เข้าหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแอดลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกเท่านั้นนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งบนล่างหนึ่งกับหกเนาะใครที่ถามหาอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สุพันธ์พารวยด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของลูกน้ำเค็มเนาะในงวดที่ผ่านมาถ้าใครนะครับถ้าใครตัดเล่นชุดสองตัวบนเนาะให้เข้าศูนย์สามนะครับสองตัวบนตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้ลูกน้ำเค็มก็มาแบ่งปันให้เหมือนเดิมเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสิบสาม จะมีเลขชุด สาม ตัวบนทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ห้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ เก้าสามศูนย์ เนาะสองตัวบนให้มาที่ หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับและชุดล่างให้มาที่ แปดสอง ชุดเดียวเนาะเน้นเน้นเลยนะครับอย่าลืมที่จะซื้อไปกลับแล้วก็เล่นบนล่างด้วยเนาะกันพลาดนั่นเองนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากลูกน้ำเค็มด้วยนะครับผมที่แบ่งปันข้อมูลให้เนาะ ต่อมาจะเป็นของเลขดับลดต้นทุนนะครับเลขดับลดต้นทุนดับบนแอดมาลิกนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านเหมือนกันเนาะก็ถือว่าเดินดีกันมาหลายงวดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็จะเป็นเลขดับบนแปดเนาะสลักออกบนสามศูนย์สามนั่นเองนะครับในงวดนี้จะเป็นเลขดับบนเก้าตัวเดียวเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นเลขดับลดต้นทุนแอดมาลิกเนาะอย่าลืมมาเซฟมาเก็บเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับบน ทุกๆหลักแอดมาลิกด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของหลวงพระบางนะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็ไม่เข้าทั้งเลขชุดไม่เข้าทั้งเลขเด่นนะครับผมในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบสามจะมีเลขเด่นบนสามตัวเดียวอ่าบนล่างสามตัวเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสามห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และเก้าห้าที่เป็นชุดรองในงวดนี้นะครับชุดเด่นจะมีสามหนึ่งและก็สามสี่นะครับแล้วก็จะมีชุดสามตัวทั้งหมดสามชุดด้วยกันเนาะก็จะมีเก้าสามหนึ่งนะครับเก้าสามสี่ และก็เก้าสามห้าเนาะทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะครับใครที่ติดตามของ อาจารย์ท่านนี้ก็อย่าลืมมาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลวงพระบางด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของคู่โต๊ดสามตัวบนแอดข้าวปั้นนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้ามาหลายงวดเลยเนาะในงวดนี้ก็อาจจะเข้าชุดสามตัวตรงๆก็ได้ไม่แน่นอนนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบสามจะมีทั้งหมดสามสิบชุดด้วยกันเนาะให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคู่โต๊ดสามตัวบนแอดข้าวปั้นด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของสิบเลขขายดีแม่จำเนียนนะครับลอตเตอรี่เนาะในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเหมือนกันในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบเนาะก็จัดอันดับนะครับจัดอันดับสิบเลขขายดีประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับก็จะมีหกสี่เนาะห หก สาม แปด เก้า ห้า แปด นะครับ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า เก้า สอง ห้า หก ห้า แล้วก็ แปด ศูนย์ เนาะตามลำดับเลยนะครับเป็นสิบเลขขายดีประจำในงวดนี้อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแม่จำเนียนเป็นสิบเลขขายดีด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นของชุดเด่นบน แอด สิบเก้า นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงๆเนาะให้เข้าศูนย์นะครับให้เข้าศูนย์หลักสิบของสามตัวบนเนาะสลากออกบนสามศูนย์สามนั่นเองในงวดนี้ แอด สิบเก้า ก็มาลงให้แล้วจะมีเลขเด่นบนนะครับไม่ปักหลักหก หนึ่ง แล้วก็สองนะครับก็เป็นของชุดเด่นบนไม่ปักหลัก แอด สิบเก้า นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดเด่นบนไม่ปักหลัก แอด สิบเก้า ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเชฟต้นคนเชียงใหม่หรือว่าเชฟต้นแม่แจ็คกี้เนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะครับให้เข้าเลขวิ่งล่างเจ็ดเนาะและก็นอกจากนี้ให้เข้าเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้เชฟต้นก็มาแบ่งปันข้อมูลให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันในงวดหน้ากันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบสามจะมีเลขวิ่งบนศูนย์นะครับและวิ่งล่างจะเป็นสามเนาะและก็นอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสองตัวบนล่างทั้งหมดแปดชุดด้วยกันนะครับก็จะมี ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์นะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี สี่ศูนย์แปด นะครับ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สอง แล้วก็ สี่ศูนย์เก้า นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เป็นของเชฟต้นคนเชียงใหม่นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเชฟต้นด้วยนะครับที่แบ่งปันข้อมูลให้ในงวดนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของ @ใบไม้นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็นศูนย์เนาะแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าศูนย์เจ็ดนะครับให้เข้าศูนย์เจ็ดเป็นตัวกลับของสองตัวล่างเนาะในงวดนี้ @ใบไม้ก็มาลงให้เหมือนเดิมเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับจะมีเลขเด่นบนล่างสองกับหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างทั้งหมด เจ็ดชุดด้วยกันเนาะก็จะมีสอง เก้า สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า และก็สอง หนึ่งนะครับและก็นอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมด หกชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับสมาชิกอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก โชคดี @ใบไม้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็นสามอาจจะเป็นเจ็ดนะครับเข้าหลักสิบของ อ่าสองตัวล่างเนาะในงวดนี้ก็มาลงให้เหมือนเดิมแล้วเรามารับชมพร้อมกันในงวดหน้ากันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบสามนะครับจะมีเลขเด่นล่างสอง ห้า แปด แล้วก็เก้าเนาะเป็นเลขเด่นล่างไม่ปักหลักนะครับก็เป็นของเจ้าสัวพันล้านเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเจ้าสัวพันล้านด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นของเลขเด่นล่างอีกอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะเป็นของเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นล่างจะเป็นเจ็ดเนาะและนอกจากนี้ให้เข้าเจ็ดศูนย์ สองตัวล่างตรงๆชุดจับคู่นะครับผมในงวดนี้ก็ได้นำมาลงให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบสามจะมีเด่นล่างสอง สี่ ห้า แปดแล้วก็เก้าเนาะเด่นสองจะมีสอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง แปด สอง เก้านะครับเด่นสี่จะมีสี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด สี่ เก้าเด่นห้าจะมีอ่า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า เก้าเด่นแปดจะมีแปด หนึ่ง แปด สาม แปด เก้านะครับจะเป็นชุดเด่นล่างของเทพบันลือเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้ใครที่ติดตามอยู่นั่นเองนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างเทพบันลือด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของชุดบน@นู๋ดีนะครับก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่หลายคนก็อาจจะถามหากันเนาะในงวดที่ผ่านมานี้@นู๋ดีก็ให้เข้าวิ่งบนจะเป็นสามนะครับส่วนเลขชุดก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นมาติดตามกันต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสิบสามจะมีวิ่งบนสี่ตัวเดียวนะครับและก็นอกจากนี้ก็จะมีเลขชุดสามตัวบนทั้งหมดเอาหกชุดด้วยกันเนาะก็จะมีเจ็ด สี่ สี่ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ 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 สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด และก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับแล้วก็จะมีเลขชุดสองตัวบนทั้งหมด อ่าเจ็ดชุดด้วยกันแล้วก็จะมีเจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับสี่ สอง สี่ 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 ศูนย์ สี่ แปด แล้วก็สี่ สามนะครับจะเป็นของชุดบน@นู๋ดีนู๋ดีเนาะอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้ใครที่ติดตามอยู่นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดบน@นู๋ดีด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ